กูนั่งดูดทุเรียนไม่มีใครฟังผมก็ทำอยู่ดีแหละกราบสวัสดีครับการเดินสโลว์เมื่อคุณไม่มีบ้อง EP ที่ 10 แล้ววันนี้มากับทุเรียน เมื่อถึง EP ที่ 10 ก็ต้องทำให้มัน special นิดโอ้ <laughs> ไม่คิดว่ามันจะมาถึง EP ที่ 10 ด้วยซ้ำวันนี้มีคนขอมาเยอะพอสมควรก่อนที่เราจะไปกันรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไปนะถ้าใครอายุไม่ถึง 18 ปีไปเรียกพ่อแม่มานั่งดูด้วย ห่างหายไปสักพักนึงก็ไม่หายไปนานนะวันสองวันเองคลิปล่าสุดน่าจะเป็นแตงโมนะครับนี่เป็นคลิปแรกที่ผมจะลองทำเป็นแนวนอนแล้วผมอยากจะลองทำลง YouTube เพื่อนๆขอทุเรียนกันมานะฮะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำกับมันยังไงจริงๆตอนที่ไปยืนอยู่ที่ร้านอ่ะแล้วเห็นป้าเขาปอกอ่ะผมก็คิดว่าแบบ ผมไม่น่าเอากลับมาปอกเองได้อ่ะคือให้เขาผ่าให้เขาทำอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วผมมีหน้าที่กลับมาประดิษฐ์มันอย่างเดียวบอกก่อนว่าช็อตแรกที่ผมจะทำผมจะตัดตรงเนี้ยแหลมๆอ่ะ แล้วก็มาปักตรงเนี้ยเพื่อให้มันเป็นโจแต่แบบผมมองว่ามันมียา มีสาร มีอะไรพวกนี้ผมไม่กล้ามาทำเท่าไหร่วะงั้นผมจะขอออร์แกนิก pure ๆมาอันนี้ซื้อมาเกือบ2 กิโลอ่ะ หักหมดทุกอัน จะทำรอดไหมวะเนี่ยมันยังไม่เจออันที่ถูกใจเราก็แกะไปเรื่อยๆอันนี้เหมือนจะรอดว่ะอันนี้คือทรงสวยงามเจาะรูตรงนี้แหละถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะทุกคน สุดแต่ความสามารถกูละเฮ้ยถึงอะไรวะ เม็ดมันหลุดออกไปเว้ยแล้วมันเป็นร่องให้พอดีเลยเอาล่ะในเมื่อโชคชะตามันนำพาทุกอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญเดี๋ยวผมจะใช้ภูนี้แหละ จากที่ต้องประดิษฐ์กลายเป็นไม่ต้องประดิษฐ์ว่ะผมจะใช้ภูนี้นะผมจะใช้ความบังเอิญของมันใส่สมุนไพรเข้าไปตรงนี้แล้วผมจะเจาะรูตรงนี้เพื่อเป็นจุดดึงแหล่งพลังงาน กลิ่นแม่งแบบเต็มห้องอ่ะ อ่ะผมจะใส่สมุนไพรเข้าไปตรงนี้นะครับลุยเลย เนี่ยจะคิดเลยว่ะ <laughs> พูดไปใครเขาจะเชื่อกูนั่งดูดทุเรียน <coughs> โฟจัด เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ความรู้ด้วยนะแบบให้ความรู้จริงๆแล้วก็แบบอ่านข่าวอ่านสาระที่มันเกี่ยวกับวงการกัญชานิดนึงอาจจะมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ส่วนตัวในการใช้กัญชาให้เพื่อนๆฟัง ไม่มีใครฟังผมก็ทำอยู่ดีแหละ เจอกันคลิปต่อไปเจอกัน